ถ้าคุณรวม เสียงของครูสี่แสนนะเป็นการรวมตัวกันครั้งใหญ่เนี่ยแล้วกดดันนะ
อืม
ต้องกดดันแล้ว
หมายถึงว่าเราเปิดมาจากมารัฐมนตรีใหม่ครูสี่แสนกดดันเลย
เดี๋ยวนี้ เออ กระทรวงศึกษาเนี่ยผมกลัวเรื่องการกดดัน
เออ
แต่ผมอยากจะใช้คำว่าเอางานที่ไม่ใช่งานครูเนี่ยออกไป
อ่า
คืองานครูอ่ะมันมันหนักอยู่แล้ว
อืม อืม
ดังนั้นผมเชื่อว่าครูครูทุกคนอ่ะที่ที่ที่มามาเป็นครูอ่ะขอให้มันเป็นงานครูอ่ะงานการสอนงานอยู่กับเด็กเอ่อคุยคุยปัญหาเด็กให้คำปรึกษาพัฒนาศักยภาพดูแลช่วยเหลือนักเรียนดึกดื่นค่ำคืนตรงไหนเด็กมีปัญหาตรงไหนยังไงด้วยจิตวิญญาณเขาไปอยู่แล้ว
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ อันนี้เรายังอยู่ที่ Learning Talk นะครับ เป็น Learning Talk เฉพาะกิจมากๆนะครับ เป็น Learning Talk ที่กำลังพูดถึงเรื่องเกี่ยวกับการศึกษาไทย ท่ามกลางสภาวะที่เรียกว่าชั่วโมงเร่งด่วนทางการเมืองครับ เมื่อ อี พี ที่แล้วเนี่ยคุยกับคุณครูทั้งสองท่านนะครับ แล้วคนคนละรุ่นกันด้วยนะครับ ก็ คุณครูสมพงษ์นะครับกับคุณครูทิวหรือว่าอาจารย์สมพงษ์ที่เรารู้จักนะครับกับคุณครูทิวเนี่ยเมื่อคราวที่แล้วเราคุยกันเรื่อง รัฐบาลเนาะว่ากำลังฟอร์มรัฐมนตรีใหม่ท่ามกลางสถานการณ์แบบนี้ดูเหมือนหมดหวังแต่เราก็พูดถึงประเด็นที่เราควรจะต้อง ให้ความสำคัญโดยเฉพาะยิ่งคุณครูสี่ห้าแสนคนเนี่ยให้ความสำคัญคือมีอยู่สามเรื่องนะครับตอนนี้หนึ่งก็คือเรื่อง เรื่องลดภาระครูอันนี้ถ้ายังจำได้คุณผู้ชมจำได้นะครับครูมัดเนี่ยนะครับที่สองบรรทัดสุดท้ายขอให้กระทรวงเนี่ย ทำอะไรนะครับเพื่อลดภาระครูเรื่องที่สองคือหลักสูตรฐานสมรรถนะแล้วก็เรื่องที่สามคือร่างพรบการศึกษาชาตินะครับตอนนี้เราอาจจะมาลงรายละเอียดใน อี พี สอง เรื่องลดภาระครูทำไมอาจารย์สมพงษ์ถึงคิดว่าทำได้ทั้งทั้งที่หลายๆคนบอกว่า ยาก
คือผมสอนหนังสืออยู่ประมาณสี่สิบปีนะ คนที่เข้ามาเป็น นิสิตนักศึกษาเนี่ยผมบอกให้เลยว่าโชคดีของการศึกษาไทยอย่าง เด็กที่มาเรียนเนี่ยมีความตั้งใจและจิตดีนะ แล้วก็อยากเป็นครูมาก แต่ไอ้เรื่องภาระงานครูเนี่ยทำให้จิตของเขาซึ่งตั้งใจแล้วทุ่มเทเรื่องเสียสละเรื่องไอ้ภาระไอ้งานธุรการงานอะไรๆต่างๆเนี่ยมันทำให้เขาจิตเขาหม่น มอง เขาไม่ไม่มีความรู้สึกเลยถ้าคนที่เป็นครูแล้วมีความรู้สึกไม่มีความสุขกับการ ดำเนินชีวิตแล้วเราสอนหนังสืออยู่กับเด็กเนี่ยผมว่าอันตรายเสี่ยงเป็นงานภาระครูเนี่ยเป็น เรื่องที่ผมคิดว่า ต้องเอาออกไปให้ได้ นะครับ
อืม
การสอนหนังสืออยู่เนี่ยเราบอกกับนิสิตนักศึกษาว่าหน้าที่สำคัญของครูคือดูแลเด็ก อยู่กับเด็กปฏิสัมพันธ์สอนหนังสือตั้งคำถามสรุป
อืม
concept หรือเรื่องอะไรต่างๆเนี่ย เราไม่เคยสอนเรื่องงานธุรการนะในปริญญาตรีนะ
อาจารย์แต่ถ้าไม่ทำธุรการเนี่ยติดคุกนะ
แต่งานธุรการเอ้ยไม่ใช่งานธุรการงานการเงินงานพัสดุมันสอนในปริญญาโท
อ่า
ในวิชา ในตัวหลักสูตรปริญญาโทบริหารการศึกษา งานของผู้บริหารคืองานบริหารทั่วไป
อืม
งานวิชาการหลักสูตรการเรียนการสอนงานบุคคลแล้วก็งานธุรการเรื่องการเงินพัสดุ
ครับ
เพราะงั้นเรากำลังเอางานของผู้บริหาร มาใส่ให้กับงานครู
อ๋อ
ซึ่ง คนละฟังก์ชันกัน นะครับเพราะงั้นผมยังยืนยันนะว่างานธุรการงานการเงินงานพัสดุ อยู่กับผู้บริหาร
อืม
ซึ่งคุณจะจ้างครูหรือว่าจ้างคนที่จะมาทำงานธุรการก็จ้างไป ถูกไหมครับเพราะงั้นผู้บริหารคือใครบ้างครับผอ.โรงเรียนผอ.เขตผอ.อะไรต่างๆพวกนี้หรือแม้กระทั่งผู้บริหารในระดับกระทรวงเนี่ยคุณต้อง ตัดหรือแบ่งเบาภาระหรือทำไงให้ครูเนี่ยเขาได้มีเวลาเต็มที่กับการเรียนการสอน
อืม
เขาจะได้ดูแลเด็กเป็นรายบุคคลได้ออกแบบการเรียนรู้ได้เหมาะสมกับเด็ก ถูกไหมครับแต่ถ้าคุณดึงเวลาครูไปอยู่กับเรื่องไม่เป็นเรื่องนะอยู่กับเรื่องที่ไม่ใช่หน้าที่และไม่ได้จ็อบของเขาเนี่ย ผมว่าเรากำลัง ทำร้ายครูและทำร้ายเด็กทางอ้อมด้วย
คือไม่ใช่แค่ครูแต่เด็กทั้งหมดที่อยู่ที่สอนกันอยู่ทั้งหมด
ใช่
มีผอเมื่อเมื่อเมื่ออาทิตย์ก่อนนู้นนะผอเขาบอกว่าคุณครูเนี่ยเหมือนเชฟ ฝึกมาเป็นเชฟต่างๆทำอาหารกันกินเสร็จแต่ปรากฏว่าไม่ได้ทำอาหารละ
เออ
ไปอยู่ในโรงเรียนไปอยู่ในไปภัตตาคารเนาะไปเป็นคนล้างจาน
คิดตังค์ด้วยเออ
ไปเป็นคนขับ ส่งของ
เป็นแคชเชียร์ด้วย
ครูน่ะเขาตั้งใจดีแต่เขาอดทน แต่เวลาเขาพูดไม่มีใครฟังเขาไง แล้วก็ชอบพูดเป็นเสียงเดียวก็คือว่าเออเนี่ยมันเป็นเรื่องปัจเจกเป็นเรื่องรายบุคคลทำไมครูส่วนใหญ่เขาอยู่ในระบบได้
อ๋อคือเขาลดทอนปัญหาว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันเป็นเรื่องของคุณครูคนนี้ทนไม่ได้กับการทำ
เออ
อืม
บัญชงบัญชีทำเรื่องการเงิน
เอออย่างเงี้ย
แบ่งเวลาไม่เป็น
ธุรการ อ่า
อืม
ระบบมันไม่เกี่ยว
แต่ระบบเนี่ยมันระทม
<laughs> ระบบระทมเอาครูทิวเป็นไงครับไปออกได้หลายหลายวง
คือ
มีอะไรบ้างเป็นข้อเสนอที่จะให้ เขาทำกันบ้างเนี่ยครับ
โอเคต้องต้องต้องบอกก่อนว่าผมรับรับฟังเสียงครูมาเยอะเนาะแล้วทั้งทั้งหน้างานของเราที่ที่ทำงานร่วมกับเพื่อนครูแล้วก็เสียงเพื่อนครูทั่วทั้งประเทศเลยที่ที่ส่งผ่านมาแล้วเราก็เก็บข้อมูลรับรับรู้มาเนี่ย
อืม
มันมันเป็นเรื่องเป็นเรื่องน่าเศร้าเนาะผมอยากจะแก้ไขนิดนึงเราก็จะติดติดปากคำว่าลดภาระงานครูเนาะแต่ผมอยากจะใช้คำว่า
อ่า
ลดภาระงานที่มันไม่ใช่ของครูไม่ใช่
อืม
เออ
ลดสิเอางานที่ไม่ใช่งานครูเนี่ยออกไป
ไม่ต้องไปลดภาระครูแต่เอาให้ชัดๆนิยามลงไป
คือ คือ คืองานครูอ่ะมันมันหนักอยู่แล้ว
อืม อืม
ดังนั้นผมเชื่อว่าครูครูทุกคนอ่ะที่ที่ที่มามาเป็นครูอ่ะขอให้มันเป็นงานครูอ่ะงานการสอนงานอยู่กับเด็กเอ่อพูดคุยปัญหาเด็กให้คำปรึกษาเอ่อพัฒนาศักยภาพดูแลช่วยเหลือนักเรียนดึกดื่นค่ำคืนตรงไหนเด็กมีปัญหาตรงไหนยังไงด้วยจิตวิญญาณอ่ะเขาไปอยู่แล้ว
คือสู้ไม่ถอยเนาะ
สู้ไม่ถอย
ครูเนาะ
ครับ
เอ่อจะช่วย
อ่า
support เด็กคือผมว่าครูไม่เกี่ยงเลยแล้วไม่เคยไม่เคยมองเลยว่ามัน มันจะเอ่อเป็นเป็นภาระอะไรกับตัวเองอะเนาะแต่ว่าเอ่อไองานพวกนี้มันกลับถูกไม่ถูกนับเวลาที่ประเมิน ประเมินผล
เอาไม่ได้นับเหรออาจารย์อันนี้อันนี้คนนอกอยากรู้ยังไม่ได้นับเหรอ
อ่ะ คือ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 มันมีมันมีเกณฑ์อยู่เนาะแต่ว่าเขาเขาก็จะดูจากเอกสารที่เราส่งรายงาน
ครับ อืมอืม
ต่างๆไปเกี่ยวกับรายงานชั้นเรียนรายงานผู้เรียนผลการเรียนผลสัมฤทธิ์ต่างๆแต่ถามว่าตอนเย็นเด็กมีปัญหาเด็กไว้ใจเรามานั่งคุยปรึกษากับเราอะ
ครับ
ผู้บริหารมาเห็นเราเราทำงานตรงนี้ไหมหรือว่า
จริงๆครูก็ไม่ได้ทำงานแบบ ตั้งแต่เข้าเรียนจนถึงหยุดโรงเรียนยังต้องทำงานอะไรต่อเนื่องเต็มไปหมด
คือคือครูมาโรงเรียนตั้งแต่เจ็ดโมงเช้า
ก่อนนักเรียนอีกบางที
เจ็ดโมงครึ่งคืออย่างช้าเลยอ่ะคือเข้าแถวอ่ะแล้วตอนเย็นอ่ะอยู่อยู่ถึงเท่าไหร่เนาะโอเคกลับมาถ้าเราไปย้อนดูแบบจรรยาบรรณวิชาชีพหรือ
ครับ อืม
มาตรฐานวิชาชีพที่ครุสภากำหนดมาเนาะซึ่งมันก็จะไปเป็นรายวิชาในในครุศาสตร์ศึกษาศาสตร์นี่แหละ
ครับ
ซึ่งมันเป็นพื้นฐานของการเป็นครูมันก็จะกำหนดว่าครูจะต้องทำอะไรได้บ้างรู้อะไรได้บ้างเรื่องการเรียนการสอนเรื่องหลักสูตรเรื่องวัดประเมินผลเรื่องเทคโนโลยีการศึกษาการผลิตสื่อเรื่อง
เออ
จิตวิทยาอะไรพวกนี้นะครับภาษาการสื่อสารโอเค มาตรฐานตำแหน่งแต่แต่พอมาดูมาตรฐานตำแหน่งของกคศเนี่ยโอเคมันก็ก็เรื่องเรื่องเด็กหมดเลยครับเรื่องเด็กเรื่องทำงานกับผู้ปกครองทำงานกับเครือข่ายการเข้าใจโรงเรียนบริบทแวดล้อมแต่มันจะมีติ่งอยู่ข้อเดียวที่บอกว่าทำงานสนับสนุนวิชาการขีดเส้นใต้นะ
อืมอืม อืม
สนับสนุนวิชาการเข้าใจได้และงานอื่นๆเพื่อพัฒนาการศึกษาของโรงเรียน ไอ้ตรงนี้กลายเป็นช่องว่างที่
คำว่าอื่นๆ
ครูถูกเอาไปใช้ทำอะไรก็ได้เวลาที่คำสั่งแต่งตั้งของโรงเรียนอ่ะก็จะมี
อืม
job description นะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าและข้อสุดท้ายกี่ข้อก็แล้วแต่แต่ข้อสุดท้ายจะบอกว่าหรืองานอื่นๆที่ได้รับมอบหมายตรงนี้มันเป็นช่องเนาะ เราเราเข้าใจว่างานตามโครงสร้างของโรงเรียนเนี่ยโอเควิชาการอันนี้เราไม่ปฏิเสธมางานครูอยู่แล้วแต่งานอื่นๆงานการเงินงบประมาณงานบุคคลงานท่วไป
ตรวจพัสดุนู่นนี่
งานงานทั่วไปไอ้ไอ้คำว่าทั่วไปก็พวกห้องพยาบาลโรงอาหารอาคารสถานที่เนาะคือพวกนี้มันเป็นโครงสร้างที่มันจะทำให้เป็นกลไกที่ทำให้โรงเรียนมันขับเคลื่อนไปได้และครูก็ยังสอนได้โดยโดยเอาหลักสูตรการเรียนการสอนและเอาผู้เรียนเนี่ยเป็นศูนย์กลางเป็นแกนกลางในการที่ทุกอย่างมันหมุนรอบเนาะเข้ามา support เพื่อให้ครูสอนได้เด็กเรียนรู้ได้แต่
อืม อ่า ครับ
ครูกลับต้องไปทำงาน พวกนี้ด้วยเพราะมันไม่มีใครแล้วในในในโรงเรียน
ครับ
หมายถึงว่าและด้วยระบบเขาเรียกว่าระเบียบของราชการเนี่ยจะต้องเป็นผู้มีอำนาจในการเซ็นอะไรอย่างนี้เนาะหลายครั้งจริงๆอ่ะจบที่ผู้บริหารก็ได้แต่พอแบ่งแบ่งงานไปผู้บริหารไม่ต้องแบกรับเซ็นเยอะก็ต้อง
ครับ อืม
ผ่านหัวหน้าให้มีหัวหน้างานมีหัวหน้างานหัวหน้าฝ่ายหัวหน้าพัสดุหัวหน้าการเงินหัวหน้าแผน
โอ้โห
มาผมทำโครงการหนึ่งผมต้องตามลายเซ็น เจ็ดแปดลายเซ็นอ่ะ <coughs> นึกออกนึกออกไหมฮะ
เออ
เอ่อต่อให้โรงเรียนมีเงินจ้างเจ้าหน้าที่ธุรการเจ้าหน้าที่ธุรการก็ทำได้แค่งานรูทีนอื่นๆต่างๆที่ ไม่ต้องลงนามไม่ต้องรับผิดรับชอบเพราะเพราะว่าก็ต้องใช้ราชการตามตามระเบียบอย่างนี้เป็นต้นดังนั้น
ครับ
ข้อเสนอทางออกผมมีสองเลเวลเนาะ
ครับ
เอาเลเวลแบบเฉพาะหน้าแบบแบบแบบที่แบบที่แก้ได้คือหนึ่งรีระบบ
อืม
อืม
ปัญหามันใหญ่มันคือตัวระบบราชการที่มันเทอะทะแล้วไอ้กลไกที่ทำให้เกิดภาระงานครูการเงินงบประมาณเนี่ยมันคือกลไกที่รัฐต้องการตรวจสอบนะการตรวจสอบถ่วงดุลความโปร่งใสเนี่ย
ก็คือรายงาน
มันสำคัญ
กับทั้งหมดทั้งหมด
มันสำคัญนั่นแหละแต่ว่า
อืม
สุดท้ายแล้วมันก็ เขาเรียกว่าไงทุจริตโดยชอบเหรอ <laughs> คือคือมันก็เกิดการทุจริตอยู่ดีโดยที่บอกว่ามันก็ทำตามระเบียบไปหมดแล้วมีเอกสารหลักฐานครบถ้วนแต่เอกสารหลักฐานเหล่านี้มันเป็นภาระกับครูผู้ปฏิบัติงานไงและสุดท้ายก็ไม่ได้ป้องกันการทุจริตได้จริงๆอ่าดังนั้นทำยังไงที่จะรีระบบทำให้โปร่งใสตรวจสอบได้จริงๆมากยิ่งขึ้นแล้วก็
อืม ครับ อืม อืม ครับ
ระเบียบเนาะ ต่างๆที่มันอาจจะไม่จำเป็นหรือไม่ได้สอดคล้องกับบริบทของโรงเรียนซึ่งต่างจากหน่วยงานประเภทอื่นๆ
อืม
อ่ะอันนี้ปรับได้ไหมนะครับหนึ่งเอ่อสองก็คือไอ้ตัวนโยบายต่างๆที่ลงมาจากส่วนกลางเอาแค่โรงเรียนคิดจะทำอะไรของโรงเรียนกับเด็กกับชุมชนเองเนี่ยก็เยอะแยะแล้วนะ
อืม
ใช่ไหมธรรมชาติของโรงเรียนเนี่ยต่างจากหน่วยงานอื่นคือโครงการปีหนึ่งมีเป็นร้อยมีเป็นร้อยโครงการเพราะว่ามัน
มีผู้หวังดีเยอะ
มาคือคือตัวที่ครูทำกับเด็กก็เยอะแล้วแล้วยังมีผู้หวังดีจากข้างบนสั่งลงมาอีก
ไม่ใช่กระทรวงเดียวด้วยนะมีหลายกระทรวง
อ่ะกระทรวงก็ใจดีอ่ะไปรับของ เค พีไอ
อ่า
ของหน่วยงานอื่นๆมาแล้วก็ต้องทำสนองเอ่อ ถึงแม้เขาจะบอกว่าสมัครใจแต่ผอ.ก็ปฏิเสธผอ.เขตไม่ได้ผอ.เขตก็อยากจะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ อะไรอย่างเงี้ยนะครับ
อ๋อเพราะไปวัดแบบนั้น
อ่า ก็ ถ้าลีนตรงนี้ได้ผมว่าภาระมันก็ก็ก็จะลดลงไปอีกนะต่อต่อให้ยังรับผิดชอบอยู่ก็ตามสุดท้ายอ่าอีกอีกส่วนหนึ่งในเฉพาะหน้าที่ที่ทำได้ปีสองปีเนี่ยก็คือ การที่อ่าเพิ่มเจ้าหน้าที่ธุรการเนาะไม่ว่าจะเป็นไม่ว่าจะเป็นลูกจ้างชั่วคราวหรือบรรจุจริงๆมันมีกรอบอัตรากำลังอยู่แล้วครับแต่เขาไม่จัดสรร
อ่า
ดังนั้นเรื่องนี้ผมก็ ให้ความเป็นธรรมกับกระทรวงศึกษาเนาะเพราะทัวร์จะไปลงกระทรวงศึกษาแต่เรื่องนี้มันไม่ใช่แค่ของกระทรวงศึกษาแต่มันคือรัฐบาลทั้งรัฐบาลใน
อ่า
อืม
อืม
การจัดสรรทรัพยากรในการจัดสรรเงินงบประมาณ
อืม
เราจะเจอมายาคติว่ากระทรวงศึกษางบสูงแล้วใช่ไหมเราก็เลยแล้วส่วนใหญ่เป็นงบบุคลากร
อืม
ก็ครูเยอะโรงเรียนมันเยอะ เรามาตั้งเป้าหมายดีกว่าว่าเราต้องใช้ทรัพยากรแบบไหนสบทรู้ครับว่าจะต้องใช้บุคลากรเท่าไหร่ทรัพยากรเท่าไหร่ไปดูโรงเรียนวิทยาศาสตร์แต่ละภูมิภาคก็ได้เขามีเด็กเจ็ดร้อยครูเจ็ดสิบเจ้าหน้าที่ที่เป็นข้าราชการ
ครับ อืม ฝ่ายสนับสนุน
สามสิบคนอยู่ในหนึ่งโรงเรียนเขารู้ว่าจะทำยังไงให้โรงเรียนหนึ่งมีคุณภาพโอเคอันนี้คือที่คิดว่ามันมันมันทำได้แต่แต่ถ้าให้มองในเชิงระยะยาวและยั่งยืนเนี่ยคือการปฏิรูปเชิงโครงสร้างหนึ่ง
อืมอืม
หนึ่งคือการกระจายอำนาจ ถ้ามันไปอยู่กับอปท
ครับ
หรือโรงเรียนมีอิสระมากขึ้นสามารถที่จะ วางอัตรากำลังแล้วก็ รีครูทคนได้เองไม่ต้องรอส่วนกลางจัด
อืม
อืม
นะเหมือนกับอบทท้องถิ่นนะโรงเรียนเทศบาลโรงเรียนอบจและสองก็คือการให้มีองค์กรที่เป็นปากเป็นเสียงให้กับครูครูสภาทุกวันนี้คือควบคุมครูอย่างเดียวเนาะแต่ไม่ได้เป็นปากเป็นเสียงให้กับครูเท่าไหร่ดังนั้นถ้ามันมีองค์กรเหมือน
อืม
trade union เหมือนกับต่างประเทศเป็นสหภาพครู
อืม
ดังนั้นครูเวลาเจอเรื่องความไม่เป็นธรรมจากนโยบายหรือจากผู้บริหารเนี่ย จะได้มีหลังพิง
อ๋ออันนี้
ครับผม
ครูทิวเนี่ยเอาตั้งแต่ระยะเร่งด่วนจนถึงระยะยาวอาจารย์สมพงษ์เติมไหม
ผมผมผมเสริมนิดเดียว
ครับ
ผมคิดว่าเรื่อง เวลาเสียงของครูเนี่ยออกมาเนี่ยก็จะถูกสะท้อนว่าเอ้ยเป็นเรื่องรายบุคคลนะเพราะ
อืม
ถูกลดทอนเป็นบุคคลอ่ะ
ฉะนั้น เอ่อแล้วก็เสียงมันก็จะเป็นเป็นแผ่วไปเลย นะครับไม่มีความหมายแล้วก็นำไปสู่เรื่องการเปลี่ยนแปลงแต่ถ้าคุณรวม
อืม
เสียงของครูสี่แสนนะ
อืม
เออเป็นเป็น เป็นการรวมตัวกันครั้งใหญ่เนี่ยแล้วกดดันนะ
อืม
ต้องกดดันแล้ว
หมายถึงว่าเราเปิดมาจากมารัฐมนตรีใหม่ครูสี่แสนกดดันเลย
เดี๋ยวนี้ เออ กระทรวงศึกษาเนี่ยผม
เออ
ก็ต้องฟังอ่ะเออ
บอกอย่าง กลัวเรื่องการกดดัน
อืม
ถ้ากดดันเมื่อไหร่จะยอมรับแล้วเกิดการเปลี่ยนแปลง ผมไม่ได้ใบ้นะแต่ผมยืนยัน
ไม่ได้ใบ้เนาะแต่เป็นแค่แบบเหมือนกับเราคุยกับสังคมครู
เออ เพราะฉะนั้น ครูเราเนี่ยสังคมครูเนี่ยเราต้องรวมตัวกัน
ถ้าจะปลดปลดความทุกข์นี้
แล้วแล้วแล้ว เออแล้วพูดเป็นเสียงเดียวกันเนี่ยบางเรื่องนะที่จำเป็นเนี่ยผมว่าจำเป็นละ
อืม
หมายถึงว่าถ้าสมมุติว่าเรา กำลังฟอร์มรัฐบาลท่ามกลางสถานการณ์นี้ถ้าครูทั้งหมดบอกว่านี่คือทุกข์ร่วมละ
อืม
อย่างที่ครูทิวและอาจารย์บอกเนี่ย
เออ
ก็ต้องใช้วิธีการกดดันเอาพูดกันตรงๆใช้คำนี้ก็จะตรงหน่อย
อีกเรื่องหนึ่ง
อ่ะ
เรื่องภาระงานครูเนี่ยมันเขียนไว้ในพรบการศึกษาแห่งชาติ
ร่างที่จะมา
ร่างที่จะมาเลยว่าโรงเรียนกับครูเนี่ยมีสิทธิ์ในการปฏิเสธโครงงานที่ไม่เกี่ยวข้องกับเรื่องการเรียนรู้ของเด็ก
แต่ร่างก็ยังไม่รู้อยู่ไหน
เออมันมันก็เป็นร่างไงร่างแต่มันไม่มีจิตวิญญาณ
โอ้เราก็
โอเค
ก็แสดงว่าที่ผ่านมานะครับนี่เป็นประเด็นที่ชัดนะครับว่านี่เป็น
เออ เออ
อี พี ที่สองนะครับที่เราลงเรื่องภาระงานครูเราเห็นปัญหาเราเห็นวิธีการทางออกเราเห็นข้อเสนอที่ชัดเจนชัดๆก็คือว่ารัฐมนตรีใหม่มาจะทำให้การศึกษาดีขึ้นลดภาระงานครูก่อนแล้วมีข้อเสนอชัดเจนแล้วหลายๆวงเนี่ยพูดถึงข้อเสนอตั้งแต่
อืม
ทำได้เลยทันทีร้อยวันและข้อเสนอที่ปรับปรุงระยะยาวนะครับก็ติดตามกัน อี พี หน้านะครับเราจะมาลงรายละเอียดต่อคราวหน้าเราจะลงเรื่องหลักสูตรครับเพราะว่าหลักสูตรเนี่ยก็เป็นอันนึงที่มีตอนนี้ประเทศไทยมีอยู่สามหลักสูตรนะครับใบ้ไว้ก่อนเดี๋ยวเรามาลง อี พี หน้าครับ
ครับ